สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาในธีมแบบ พยายามจะหนาวนะทุกคน เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ใกล้หน้าหนาวกันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเมืองไทยจะไม่ได้หนาวมากขนาดนั้นก็ตามนะทุกคน วันนี้เดียก็จะมาทำคลิปวิดีโอ What's in my phone นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าใช้แอปอะไรบ้างในมือถือ แล้วก็มีแอปอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างที่อยากจะมาแบบแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แบบเล่นเกมอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงแอปในโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็มาดูกันก่อนว่าเดียใช้โทรศัพท์มือถืออะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเว่ย P30 Pro นะทุกคนที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นสีอันเนี้ยที่มันไล่สีอะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีอะไรนะคะ ก็ ไปดูข้างในมือถือกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาพูดถึงหน้าจอมือถือกันก่อนว่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นหน้าจอของ นักวาดการ์ตูนชาวเกาหลีคนหนึ่งที่แบบเราชอบแล้วก็ติดตามเขาแบบมานานมากเลยนะทุกคน คือเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลด background นี้ได้ที่เขาแจกตามที่ IG ที่ชื่อว่า คยอง _studio เลยนะทุกคนไม่รู้ว่ามันอ่านแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวขึ้น IG ของเขาให้แล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ มันน่ารักมากทุกคน เขาจะวาดแบบ เป็นอารมณ์เหมือนเรื่องราวตัวเขาจริงๆอ่ะกับแฟนสาวของเขาอ่ะน่ารักดี ก็มาดูกันที่ หน้าแรกนะคะ หน้าแรกก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็จะเป็น setting message แล้วก็ camera แล้วก็พวกรูปภาพก็จะอยู่หน้าแรกที่แบบจัดไว้ข้างบนนะ ทางแบบด้านซ้ายตรงเนี้ยก็จะเป็นเวลาของประเทศจีน ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็เป็นเวลาของประเทศไทย ก็ไม่มีอะไรหน้าแรกก็มีแค่ประมาณนี้ ส่วนหน้าต่อมาคือเราอ่ะเป็นคนที่จะไม่ค่อยแบบแยกแอปเอาไว้แบบข้างนอกอ่ะ จะจัดแอปเป็นค่อนข้างที่จะเป็นหมวดหมู่ เดี๋ยวจะไปดูหมวดหมู่ที่แบบน่าสนใจน่าสนใจก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นหมวดหมู่ Entertainment เนี่ยก็จะมีแบบอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็จะมี YouTube Netflix มี Viu มี Line TV แล้วก็มี VTV เอาไว้ดูแบบพวกซีรีส์จีน อะไรพวกนี้ YouTube Joox แล้วก็อ่านการ์ตูนที่เว็บตูนด้วย เราอ่านความลับนางฟ้า แล้วก็มีอีกประมาณ 2-3 เรื่องเนี้ยก็อ่านในนี้ แล้วก็ทุกคนอันนี้เป็นแอปอีกแอปหนึ่งที่เป็นแอปแบบ ของแอปดูลายเล็บของเกาหลีอะเนี่ยลองกดเข้าไปดูได้ คือเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะ คือไม่สามารถอ่านออกได้ แต่ว่า อันเนี้ยมันดู แบบลายเล็บได้แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีภาษาอังกฤษเลย มันไม่มีภาษาอื่นเลยนอกจากภาษาเกาหลีอะ แต่มันก็โอเคแหละ ถ้าแบบคนที่ชอบทำเล็บหาแบบทำเล็บก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นพวกหมวดหมู่การเงิน แล้วก็แบบพวกช้อปปิ้งเนี่ยเห็นปะมี Shopee Lazada EZBuy Pomelo อะไรก็คือจะอยู่ในนี้หมด อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากที่แบบน่าสนใจนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก dict ทั้งหมดที่แบบเราใช้ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็น Google Translate แล้วก็มี Pleco มีอะไรพวกนี้ คือเดี๋ยวเราอ่ะจะทำแอปที่น่าสนใจในการเรียนภาษาจีนแยกอีกคลิปหนึ่งนะ ก็เลยจะไม่ลง detail ใน dict ภาษาจีนอะไรพวกนี้มากนะคะ ต่อมามาเข้าหมวดหมู่เกมกันเลยดีกว่าทุกคน คืออันเนี้ยเป็นเกมที่เราแบบชอบเล่นบ่อยๆช่วงนี้นะ เกมที่ชอบเล่นมากที่สุดเลยก็คืออันนี้ Line Chef คือชอบเล่นที่สุดแล้วช่วงเนี้ย คือมันเป็นเหมือนแบบว่าเสิร์ฟอาหารต้องทำแต้มให้ได้อะไรแบบเนี้ย คือเวลาเล่นไม่ผ่านก็ค่อนข้างหัวร้อนเหมือนกันนะอันเนี้ย แต่ก็แบบไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ชอบเล่น แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฝึกงาน ก็ชอบเล่น PUBG มากอยู่ช่วงหนึ่งเล่นแบบเล่นทั้งวันจนรู้สึกว่าต้องหยุดเล่นก่อนเพราะว่าปวดตาทุกคน เพราะว่าทั้งเล่นเกมแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วย คือแบบไม่ไหวเลยอันนั้นคือต้องหยุดก่อน ส่วน ROV เนี่ยก็คือเล่นแบบเล่นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่ง ไม่เก่งเลยดีกว่า เล่นไม่เป็นอ่ะทุกคนเล่นแล้วก็เล่นน่าจะเป็นภาระให้ทีมอ่ะแบบแต่ก็พยายามฝึกเล่นนะ แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจการเล่นเท่าไหร่ แต่ก็สนุกดีไม่แย่ แล้วก็ Identity V นี่คือเล่นไปไม่กี่วันเองแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อ คือเรามีความรู้สึกว่าเกมออนไลน์พวกนี้สำหรับเราเลยนะสำหรับเราคนเดียวหรือเปล่า น่าจะคนเดียวสำหรับเราอะเราชอบที่จะเล่นกับเพื่อน พอเล่นกับคนอื่นที่แบบเหมือนเล่นคนเดียวแล้วก็เล่นกับเพื่อนในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกแล้ว ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่เราเป็นแบบนั้น ก็คือจะแบบชอบเล่นกับเพื่อนจะไม่ค่อยชอบเล่นกับคนอื่น เกมต่อมานะคะ ที่เพื่อนๆจะเห็นเยอะที่สุดเลยในหน้าจอตอนนี้ก็คือเกมที่ชื่อว่า Emily ทุกคนมันเป็นเกมในเครือของเกม House อ่ะซึ่งเป็นเกมเสิร์ฟอาหารเหมือนกัน คือเราส่วนใหญ่จะชอบเล่นเกมเสิร์ฟอาหารที่จะแบบติดอยู่ตลอดเวลาจะไม่ค่อยเบื่อก็คือจะเป็นพวกเนี้ยเกมเสิร์ฟอาหาร ถ้าทุกคนเห็นนะก็คือ Emily เนี่ยจะมีหลายภาคมากๆ เราเล่นมาตั้งแต่เราอยู่มัธยมอะเล่นมาตั้งแต่เขาให้ซื้อเกมแล้วก็เล่นได้ทั้งอันเลย เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบเป็นแพ็คที่แบบเหมือนจ่ายเท่านี้แล้วก็เล่นได้ครอบคลุมทุกภาคอะไรเงี้ย ไม่แต่เมื่อก่อนคือเราเล่นตั้งแต่แบบซื้อเต็มอะจนตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้แล้วก็เล่นน้อยลงนะไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่ามันติดมากมันไม่ทำอะไรเลยอะแล้วก็อย่างที่เห็นอันนี้ก็จะมีแบบ Hay Day มี Stardew Valley มีอะไรแบบเนี้ยไอ้ Tom and Jerry อันเนี้ยข้างล่างเนี้ยยังไม่ได้เล่นยังไม่เคยเล่น แต่ว่าแบบเห็นว่าเป็นเกมมาใหม่พักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ลอง แต่ก็น่าสนใจดีอันนี้ ส่วน Hay Day อันเนี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น เพราะมันติดมากทุกคนทุกคนเป็นหรือเปล่าแบบเล่นแล้วแบบตั้งนาฬิกาเพื่อที่จะไปเก็บของจะไปปลูกผักไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่โอเคอ่ะมันติดเกินมันติดมากๆ แล้วก็แบบบางทีแบบนอนตื่นเช้ามาต้องรีบมาเก็บผักเลยนะเพื่อจะปลูกผักต่อ มันจะได้เหมือนไม่เสียเวลาแบบมันติดเกินไปทุกคนนั่นแหละก็เลยต้องแบบพักไปช่วงหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ที่เล่นบ่อยหน่อยก็จะเป็นเกม Among Us ทุกคน คือมันตลกดีอะแล้วมันก็สนุกดีมันปั่นๆยังไงไม่รู้เกมนี้ มันจะเป็นเกมที่เหมือนเราเข้าไปเล่นแล้วก็จะต้องแบบเหมือนทำ quest ใช่ไหม คือเข้าไปก่อนแล้วเราก็จะถูกบอกว่าเราอะเป็นคนธรรมดาหรือว่าเราเป็นฆาตกรใช่ป่ะ มันอารมณ์คล้ายๆแบบเกม killer อะแล้วถ้าสมมติเราเป็นคนธรรมดาใช่ป่ะ เราก็ต้องทำ quest ให้สำเร็จเพื่อที่เราจะชนะเกม ส่วน killer เนี่ยก็ต้องเหมือนแฝงอยู่ในกลุ่มคนพวกเนี้ยแล้วก็แบบหาทางฆ่าแบบเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันสนุกตรงที่แบบว่ามันจะต้องจับผิดกันตอนที่เขาจะมีเวลาให้คุยกันอะไรเงี้ย เออ มันก็สนุกดีอะ ปั่นๆดีเกมนี้ คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งมันมีอยู่วันหนึ่งเล่น พอเล่นเสร็จจบตาใช่ปะแล้วก็จะมีเพื่อนคนนึงบอกว่าให้ happy birthday หน่อยพิมพ์มา ในแชทตอนที่แบบรอให้คนเข้ามาเต็มห้องเพื่อจะเล่นเกมรอบต่อไปเงี้ย เพื่อนก็พิมพ์มาว่าเนี่ยให้ happy birthday หน่อยวันนี้วันเกิด แล้วทุกคนก็แบบ happy birthday happy birthday เออมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีอีกตาหนึ่งที่แบบ เราก็พิมพ์ไปว่า <laughs> ก็พิมพ์ไปแบบปั่นๆในกลุ่มว่า ทุกคนแบบใส่แบบ cheese hat please ทุกคนแม่งก็ใส่ cheese hat แล้วก็เป็นทีม cheese hat กันหมดเลย เออมันก็ตลกดีอะปั่นๆอะไรเงี้ย โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของกล้องนะทุกคน ส่วนใหญ่ที่เราใช้แต่งภาพบ่อยๆนะทุกคนก็จะเป็นชื่อว่าแอป VSCO นะ อันนี้เราใช้แบบเป็น รายปีไปเลย ก็จะแบบใช้อยู่ ประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่จะใช้ฟิลเตอร์ A6 ในการแต่งภาพ แล้วก็ปรับเพิ่มนิดหน่อยแล้วแต่โทนภาพนะคะ ก็จะเป็นแอปที่ใช้บ่อยที่สุดในการแต่งภาพนะ แล้วก็ถ้าจะแบบเพิ่มสีขาวอะ คือในแอป VSCO ส่วนใหญ่เราจะไม่เพิ่มความสว่างในแอปนี้ จะไปเพิ่มความสว่างในแอป Snapseed แทน เพราะเรารู้สึกว่าแอป Snapseed อะมันเพิ่มความสว่างได้คมชัดกว่า VSCO เราก็เลยชอบที่จะแบบเพิ่มความสว่างในแอปนี้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มให้ดูนะ เนี่ย สมมุติเป็นภาพนี้ พอเลือกภาพมาได้นะ ก็กดตรง Tools แล้วก็ Tune Image เนี่ยแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงนิดนึง มันก็จะขึ้นเป็นเมนูแบบนี้มาให้แล้วเราก็เลื่อนว่าเราอยากจะปรับอะไรนะ เราอยากจะปรับ brightness ใช่ไหม ก็พอเลือก brightness เสร็จแล้วก็เลื่อนขวา มันก็จะเพิ่มขึ้น เลื่อนซ้าย มันก็จะดำดำมืดมืดขึ้น แล้วก็มันจะมีแบบนี้ด้วย ทุกคนบางทีเราต้องการให้ความสว่างมันเพิ่มแค่บางจุดใช่ปะเราก็สามารถทำได้ที่แอปนี้โดยการกดตรง tools นะคะ แล้วก็กด selective สมมุติเราอยากให้ตรงไหนดีอะ ตรงหน้านี้มันมีเงาเงานิดนึงใช่ปะเราอยากให้ตรงหน้านี้สว่างแค่ตรงเดียว แต่ตรงอื่นอะอยากให้เป็นสีนั้นอยู่แล้ว ไม่อยากให้มันสว่างกว่านี้ ก็กดไปตรงหน้าเนี่ย มันก็จะขึ้นแหละว่าเราเลือกบริเวณตรงหน้า แล้วถ้าเราใช้2นิ้วอะในการแบบ ในการขยายความกว้างหรือหดมันเล็กลงเงี้ยเราก็จะสามารถเลือกพื้นที่ว่าอยากจะกระจายความขาวอะความสว่างเงี้ยไปมากแค่ไหน อย่างเราต้องการแค่ประมาณนี้อะก็เลือกแค่ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยก็จะเลือกเมนูได้เหมือนกัน เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็เลือก brightness แล้วก็ สว่างเหมือนเดิม อันนี้อาจจะแบบ เจาะจงเฉพาะจุดไปหน่อย นี่ก็จะเห็นแล้วว่ามันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราอยากเห็นนะคะว่าภาพโดยรวมมันจะเป็นยังไง ก็ให้กดตรงรูปตานี้ เนี่ยก็จะเห็นว่าภาพโดยรวมโอเคนะ แบบทุกคนต้องเช็คก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบกดติ๊กถูกไปเลย มันบางทีมันอาจจะขาวโป๊ะได้ ก็เช็คกันนิดนึงนั่นแหละ ก็จะเป็นแอปที่ชอบใช้ในการเพิ่มความสว่าง นะคะ แล้วก็จะมีอีกแอปหนึ่งที่ชอบก็คือแอป Beauty Plus ทุกคน แอปนี้ก็คือจะใช้ลบสิว หรือว่าลบพวกบริเวณแบบใบหน้าที่แบบ
Managing your projects should feel more like this. That's why you need ClickUp.
ทุกคนแอปนี้เป็นแอปที่เราจะชอบใช้ในการ ลบสิวหรือลบแบบ รอยดำหรืออะไรที่มันแบบไม่โอเคขึ้นบนหน้า แล้วเราอยากจะลงภาพนั้นเราก็อยากจะสวยไง คือแบบเพราะลงภาพมันก็จะอยู่ตลอดไปอะไรอย่างนี้ ก็ต้องมีบ้างอะนะทุกคน ก็จะกด Photo Edit แล้วก็โอเคอาจจะเลือกแบบ ภาพไหนดี คือภาพนี้มันแบบกล้องหน้าหัวเว่ยมันค่อนข้างที่จะเนียนไประดับหนึ่งแล้วว่าทุกคน อ่ะสมมุติเลือกภาพนี้ อันนี้เป็นแบบภาพที่กล้องชัดๆหน่อยแล้วเราแบบ เนี่ยพอซูมใกล้ๆอ่ะมันก็จะเห็นว่าโอเค หน้ามันก็ไม่ได้เนียนมากมันก็จะมี texture ของมันใช่ไหม แล้วบางทีเราอยากจะลบเนี่ยฝั่งเนี้ยบริเวณฝั่งเนี้ยทุกคนที่แบบมันมีรอยดำเยอะๆแล้วก็กดตรง retouch นะ แล้วก็กดเลื่อนไปตรงที่ acne แล้วก็มันจะมีไซส์ให้เราเลือกว่าเราอยากจะลบ ระดับใหญ่แค่ไหน แล้วก็เอาเล็กๆพอเพราะมันอยู่นิดเดียวใช่ป่ะ แล้วก็ซูมเข้าไป โอเค ค่อนข้างน่ากลัวซูมออกนิดนึง แล้วเราก็กดแบบลบได้เนี่ย มันก็จะแบบค่อยๆเนียนไปเองอะทุกคนก็ค่อยๆแบบค่อยๆลบให้มันเนียนนะ อาจจะเลือกหัวใหญ่หัวเล็กอะไรก็ว่าไปทุกคน โอเค อันนี้คือแบบทำเร็วๆ มันก็เลยอาจจะดูไม่เนียนเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบค่อยๆลบอย่างเงี้ย มันก็จะดู โอเคขึ้นกว่านี้นะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ลองไป ลบกันดูทุกคน นั่นแหละ อ่ะ แล้วก็แอปต่อมาที่ชอบอีกแอปหนึ่งนะคะ ที่จะแบบแต่งรูปให้มันดูแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กนะ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Tinkies กดเข้าไปเลย Tinky อันนี้จะเป็นเหมือนแบบแอปที่เอาสติกเกอร์อะแบบน่ารักน่ารัก เราสามารถดาวน์โหลดได้ มันมีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียตังค์นะ เอามาตกแต่งภาพได้ ก็เดี๋ยวเราจะลอง แต่งภาพให้ดูนะคะ พอเลือกภาพมานะคะ ก็อันนี้คือเป็นสติกเกอร์ที่เราดาวน์โหลดแล้วนะ อันนี้จะมีบางอันที่เสียตังค์นะคะ ก็สามารถลองไปเล่นแบบไม่เสียตังค์กันก่อนได้นะ เพิ่มความน่ารัก ให้รูปภาพ ดูดิสติกเกอร์มันน่ารักจริงอะทุกคน so cute มากๆ เนี่ยก็จะเป็น ประมาณนี้อ่ะทุกคน แล้วแต่คนชอบนะ มันก็จะมีสติกเกอร์หลายแบบ มีโทนแบบนี้ด้วย จะมีอีกคนละลายเส้นหนึ่ง แล้วก็จะมีโทนแบบนี้ด้วย คือที่เราเห็นนะ เหมือนว่าเขาจะให้พวกนักวาดการ์ตูนอะมา collab แบบ มาวาด ไม่เชิงจะ collab อะเหมือนมาวาด แล้วก็ขาย บนแอปนี้เหมือนกันอะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ชื่อแอปว่า Tinkies น่ารักมาก แบบสติกเกอร์น่ารักมาก จริงๆ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับแอป ในการแต่งรูปนะคะ ส่วนแอปอีกแอปหนึ่งที่ใช้ในการคุมโทน IG นะทุกคน ก็คือแอปที่ชื่อว่า Preview กดเข้าไปเลย แอป Preview เนี่ยจะเป็นการแบบเราลองลงรูปก่อน เพื่อจะดูว่าโทนโดยรวมเนี่ยแบบ โทนโดยรวมของ IG เราอะมันเข้ากันไหม อันนี้คือแบบเราลองลงไว้ อันนี้คือลงไปแล้วใช่ปะเพิ่งลง แล้วก็ลองลงไว้อีก 3 ภาพก็คือเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันเนี้ยแอปเนี้ยมันสามารถแบบเลื่อนได้ด้วยนะว่าโอเคเราอยากไหนลองอันนี้ซิโอเคไหม ลองขยับอย่างเงี้ยได้ ก็สามารถไปลองกันได้ อันนี้เป็นแอปฟรีนะคะ สามารถใช้ได้แค่ Account เดียวนะ หมายถึงว่าใช้ได้แค่ IG Account เดียวที่ฟรีอะถ้าเราอยากจะใช้แบบหลาย ๆ IG เพื่อเช็คในการคุมโทน เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีแค่ IG Account อันเดียวใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ก็จะต้องเสียตังค์ แต่ว่าถ้ามีแค่ Account คนเดียวคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ย ก็คือสามารถใช้ฟรีได้เลย ต่อมาก็เป็นพวกโซเชียลมีเดียก็ไม่มีอะไรทุกคน Facebook IG Twitter Messenger อะไรแบบเนี้ย ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแอปฟิลเตอร์ของกล้องไอ แอปที่ชื่อว่า Analog อะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อะอันนี้คือเหมือนซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเมื่อก่อนที่ใช้ iPhone อะแล้วตอนนี้คือแบบเปลี่ยนมาใช้หัวเว่ยมันก็ยังดาวน์โหลดได้อยู่ก็เลยดาวน์โหลดเก็บไว้เผื่อแบบ วันไหนที่ว่างมากๆ แล้วอยากจะมาลองแต่งรูปอะคือเรามีความรู้สึกว่าไอแอป Analog เนี่ย เขาทำออกมาเยอะมาก เยอะจนบางทีเราจำโทนภาพโทนสีที่เขามีให้ไม่ได้ อย่างเช่น Analog Paris อย่างเงี้ย ก็คือจำไม่ได้ว่ามันเป็นโทนสีอะไร แล้วบางทีจะไปใช้อย่างเงี้ยพอเปิดเข้ามาแบบโห Analog เต็มไปหมดเลย มันก็เลยเหมือนค่อนข้างแบบ ยุ่งยากนิดนึงก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นอกจากจะมีเวลามากๆ แล้วก็มาไล่ดูว่า ปารีสเป็นโทนสีชมพูหรือเปล่า เป็นโทนเขียวหรือเปล่าอะไรแบบนั้นอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแอปที่แยกไว้เลยของแบบจงกัวว่าแบบใช้ตอนที่อยู่ประเทศจีนนะคะ ก็จะเป็นแอปที่แบบอันนี้ก็ไว้จ่ายตังค์ใช่ไหมอันแรก Alipay ไว้จ่ายตังค์อันนี้ก็ไว้ฟิตเนสตอนนั้นที่แบบอยู่ที่จีนนะเป็นแบบสแกนเข้า เราต้องเปิดอันนี้แล้วก็เปิดโค้ดในแอปเพื่อสแกนเข้าที่ฟิตเนสแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแอปจ่ายตังค์แบบขึ้นรถไฟฟ้าก็แบบเปิดแล้วก็ติดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่เราชอบกินบ่อยๆ แล้วก็อันนี้เป็นเถาเป่านะทุกคน อันนี้ก็เป็นเออเลเมอร์ก็คือแบบเอาไว้สั่งอาหารมากินที่หอโดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่ายตู้ก็คือ เอาไว้เป็นแผนที่เหมือน Google Map บ้านเรานั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น เมโทรของเซี่ยงไฮ้ว่าแบบมีเส้นทางอะไรยังไงบ้าง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบพวก VPN ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้ทุกคน What's in my phone ของเดียก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแอปไหนเป็นพิเศษที่แบบไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยถามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย